ฮะ ทำอะไรหรอ คุยกับใคร คุณหนูถามสิดูซิว่าคุยกับใคร เอาโทรศัพท์มานี่
เนี่ย อะไร
โทรศัพท์มา
คุยกับยาย
ไม่คุยกับยายโทรศัพท์มาเดี๋ยวนี้
ไม่เอา
โทรศัพท์มา
เนี่ย
โทรศัพท์มา
โอ้ คุยกับยายอยู่
อืม
มาเลยเนี่ย เมีย
เอา
เนี่ย
คุณหนูไปเลยปะ โทรศัพท์มาเดี๋ยวนี้
อืม คุยธุระก่อน
ไม่คุยเอาโทรศัพท์มาไหม
คุยธุระก่อน
ไม่ลุก
สวัสดีทุกคนนะครับพบกับปอนนะครับจากช่อง pondday and Nonny นะครับทุกคนฮะเดี๋ยวนี้ปอนจะมาทำคลิปแกล้งพี่อานนท์นะครับโดยการที่ปอนจะเปิดเสียงแชท Messenger นะฮะคือแบบ fake อะเออนั่นแหละเราจะมาดู reaction ของพี่อานนท์กันว่าถ้าเขาได้ยินเสียง Messenger ของปอนดังรัวๆนะฮะเขาจะมีปฏิกิริยายังไงนะครับปอนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกริ่งแจ้งเตือนที่ตอนนี้พี่อานนท์หลับอยู่บนห้องนอนนะฮะส่วนปอนอยู่ข้างล่างนะฮะคือตอนนี้ที่เชียงใหม่อากาศค่อนข้างเย็นนะครับก็พี่อานนท์เลยขึ้นไปนอนข้างบนนะครับก็ทิ้งให้ปอนนอนข้างล่างคนเดียวนะฮะก็เลยแบบไม่เป็นไร ก็เป็นโอกาสที่ดีนะฮะที่ปอนจะแกล้งพี่อานนท์นะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับตอนพี่อานนท์ลงมาแล้วนะครับ
Two hours later.
ทำไรคะ
นี่ อืส
หมอไปอาบน้ำแล้วไม่ต้องไปเลยค่ะ
อาคุณหนู ไม่เอาไม่กอด
นี่นี่ ดูขนมันนะติดเสื้อเขานี่ กินอย่างเยอะอ่ะ
เยอะ
เออ
เอ๊ะนั่นไหน
ทำโบ๊ะกันไหม
คุณหนูได้สิ อืม
หนูหยุด
คุณหนูอย่าข่มขืนป๊าป๊า
หนูหยุด
ไอ้ไอ้ ไม่ไหวแล้ว
อืมอืมอืม อาบน้ำแล้วค่ะหอมค่ะ อ่ะ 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 ลงไป อลิสกะ
เล่นทิ้งบ้างสิ
หิวข้าวแล้วอ่ะ
จะทานอะไรดีครับ
กินอะไร อยากกินยัง
จะทานอะไรอ่ะ
แล้วตัวจะไปไหนอ่ะ
ไม่รู
จะพาเข้าไปไหนอ่ะ
้ คิดไม่ออก เจ้าคุณหนู ฮะ ทำอะไรหรอ อะไรอ่ะ
อะไร
คุยกับใคร คุณหนูถามสิดูซิว่าคุยกับใคร เอาโทรศัพท์มานี่ เอาโทรศัพท์มา เอาโทรศัพท์มาเดี๋ยวนี้นะ อืม
เนี่ย
อ่า
รักกันครับ
เอาโทรศัพท์มา
รักกันครับ
ไม่รักแล้วใครคุยกับใครไม่รู้
อืม
อืม
เนี่ย อะไร
โทรศัพท์มา
คุยกับยาย
ไม่คุยกับยายโทรศัพท์มาเดี๋ยวนี้
ไม่เอา
โทรศัพท์มา
เบีย
โทรศัพท์มา
โอ้ คุยกับยายอยู่
อืม มาเดี๋ยวนี้
เมีย
เดี๋ยว
เนี่ย
คุณลงไปเลยปะ โทรศัพท์มาเดี๋ยวนี้
อืม ไปคุยธุระก่อน
ไม่คุยเอาโทรศัพท์มาไม่ให้
คุยธุระก่อน
ไม่ลุก
ไปคุยธุระก่อนไปคุย
ไม่ให้ลุก ไม่ลุก เอาโทรศัพท์มา
เอาไปคุยธุระก่อน
ไม่เอา เอาโทรศัพท์มาเดี๋ยวนี้
อืม
เอามาหนึ่ง นับ สอง เปิดทีเดียว แกล้งเขา เฮ้ย
ก็มีหน้าแกล้งอ่ะ
แกล้งทำไม
ก็มีหน้าแกล้งไง
เปิดเสียงใน
ไปแล้วไปกินข้าวแล้ว ดอก
โอ้แชทดังบ่อยมากนี่เปิดแบบ YouTube เอาเนี่ยโอ้ ติ้ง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 
แล้วเมื่อกี้ผู้หญิงชื่ออะไร
ติ้ง
เขาฮอต
แชทเด้งเยอะมาก
เขาฮอตไง
ฮอตมากโอ
เออ้
ข้อตายเลยโอ้ย ข้อตายเลยโอ้ย ข้อตายเลยโอ้ยโทรศัพท์เขาเหรอ เดี๋ยวข้อตายเลย โดนฆ่าแล้วแหละ โดนฆ่าแน่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยบีบี บีบีแต่ว่าฉัน จัดสวนนะเจ็บตีนเจ็บขานะ เ
คุณหนูมาช่วยพ่อเลย คุณหนูมาช่วยแล้วคุณหนูมาช่วยแล้ว
ช่วยด้วยครับคุณหมอ
คุณหนูช่วยแล้วช่วยป๊าป๊าขย้ำเลยเอ้ย
คุณหมอช่วยแล้ว มาใจ เออ ตาย
หมอบอะไรตรงนั้น หมอบอะไรตรงนี้ หมอบอะไรตรงนี้
ออกไปถึงปอถึงลูกเลย
หมอบอะไรตรงนี้
ถึงปอถึงลูกเลยออกไปออกไป If you think you want
ไปไปกินข้าวแล้ว ทิ้งคุณหนูไว้อยู่บ้านคนเดียวดีกว่า ไปไปอยู่กับไอรินกับเจคอบเร็ว ไปเที่ยวเล่นไหมเดี๋ยวป๊าป๊าจะอุ้ม
มาไปมาไป
ป๊าป๊าจะอุ้มแบบนี้แล้วคุณหนูไปเล่นกัน ไปเดินเล่นคริสต์มาสไปไหม งานคริสต์มาสเนี่ย พอแล้วไม่ต้องฝืนเลยเขารู้ทันแล้วแหละ
รอมัน มันเนียนอยู่เหรอ เนียนไหม
ไม่เนียน
ตอนแรกเนียนไหม
ตอนแรกก็เนียนอยู่
ตอนนี้ล่ะ
นึกว่าคุยกับใครตอนนี้ไม่เนียนแล้วจ้า ทำไมหรอ ตอนนี้มันไม่เนียนแล้วจ้า
ไปไปไปกินข้าว
ไป เฮ้ย
โอ๊ยเธอ
อ้าวถ่ายคลิปเหรอ
อุ้ยหล่ออ่ะ เออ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  คุณหนูออกไปละ อุ้ยมีกางเกงในด้วยอ่ะ มีกางเกงในด้วยคุณหนู
คะ
ไปจับมาเลย
ทำไมพื้นหินมันเปื้อนอีก